ทรูสวัสดีค่ะยินดีรับสายเป็นเกียรติและดูแลค่ะ
ขอรหัสย้ายค่ายหน่อยครับ
เป็นของเบอร์ที่โทรมาเลยไหมคะ หรือว่าเป็นเบอร์อื่นคะลูกค้า
ใช่ครับเบอร์นี้ครับ
ยานีขอโทษเรียนสายอยู่กับคุณอะไรเหรอคะ
เอกครับ
ค่ะคุณเอยินดีบันทึกเบอร์นี้เป็นเบอร์ติดต่อได้เลยใช่ไหมคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะสักครู่นะคะ ขออนุญาตนิดนึงค่ะคุณเอกคะจะย้ายไปค่ายไหนเหรอคะลูกค้าค่ะ
อ๋อขอรหัสย้ายค่ายมาก่อนครับเดี๋ยวจะย้ายเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับจะย้ายไปที่ไหน
อ๋อแต่ว่ายื่นเรื่องวันนี้อยู่ใช่ไหมคะเผื่อว่าไม่ได้ยื่นรหัสมันจะหมดอายุภายในวัน 5:59 น.มันต้องขอวันต่อวันนะคะ
เออ มัน ยืดเยื้อนะ ขอรหัสย้ายค่ายแล้วก็ไม่ได้ส่งให้ทันทีนะผมยื่นตั้งแต่เมื่อคืนละ
หมายถึงว่าท่านเอารหัสไปยื่นวันนี้ใช่ไหมคะถ้ายังมีดำเนินการให้แล้วเรียบร้อย
ส่งมายังครับ
จะเอาไปยื่นกับ ยังค่ะยังแต่ว่าหมายถึงอย่างนี้จะได้แจ้งข้อมูลถูกต้อง
มันมีอายุ2 วันหรือเปล่า
ไม่อายุ1 วันค่ะ มันต้องยื่นภายในวันที่ขอเวลาก่อน 5:59 ถ้าเราไม่ได้ยื่นวันต่อไปเราต้องขอใหม่นะคะท่าน
อ๋องั้นส่งมาก่อนเลยครับ
ใช่ โอเคเพราะว่าคุณเอกให้เหตุผลอย่างนี้ได้ไหมคะเผื่ออย่างนี้ดูแลได้ที่ตัดสินใจย้ายค่ะเพราะอะไรเหรอคะ
อ๋อเพราะว่าคุณหลอกลวงนะคุณส่ง ข้อความมาบอกว่า จะให้30 เมก259 บาท ใน message นั้นไม่มีการ วงเล็บว่าหมดอายุวันไหนนะครับ แต่พอทำรายการแล้วก็ทำรายการไม่สำเร็จ ทีนี้ผมโทรสอบถาม call center แล้วนะ
ค่ะ
1242 คุณแจ้งว่าโทรฟรีแต่ผมโทรเสียตังค์นะ1242เนี่ย แล้วก็ เขาบอกว่า message มีอายุ 1-2 วันเอาทำไมคุณไม่ระบุล่ะ message อื่นคุณก็ระบุว่ามีอายุภายในวันนี้วันนี้วันนี้แต่ message อันเนี้ย มันไม่มีอายุกำหนดบอก แล้วคุณมาแจ้งว่ามีอายุ 1-2 วัน นี่หมายความว่าไงคุณหลอกลวงหรือเปล่านะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะ ทุกทีที่มีการจะย้ายเนี่ยมีความยากลำบากมากนะมีความยากลำบากมากอย่างคราวที่แล้วเนี่ยก็ขอร้องผมไปทีหนึ่งแล้วนะ ผมก็ให้โอกาสนะไม่ย้าย จากเมื่อหลายปีก่อนนะจาก4เมก ก็ขอแพ็กเกจเดียวกับลูกค้าใหม่ ที่ให้เป็น10 เมกะไบต์นะ อ่ะพอผมจะย้ายจริงๆอ่ะคุณไม่อุ้ยนู่นนี่นั่นคุณไม่ให้ไม่ได้ อ่ะผมจะย้ายผมกรอกแบบฟอร์มไปเรียบร้อยแล้วนะคราวที่แล้วเนี่ย มันทำให้เสียชื่อผมด้วยนะ เพราะผมไป ทำเรื่องกับค่ายอื่นไว้แล้วด้วยแล้วไปกรอกแบบฟอร์มไว้แล้วด้วย แล้วคุณก็มายื่นข้อเสนอว่าโอเค คุณให้ละ แพ็กเกจเดียวกับลูกค้าใหม่ อ่ะมาคราวเนี้ย ผมก็อดทนนะ คุณไปดูในระบบ นะผมไปถามช็อปสาขาเซ็นทรัลแอร์พอร์ตเนี่ย ว่าเบอร์เนี้ยมันอยู่ในระบบคุณเนี่ย6 ปีละ ผมเป็นลูกค้าคุณ6 ปี นะ คุณส่ง SMS มาให้สมัครไม่ได้ คุณทำรายการให้ไม่ได้ทั้งๆที่คุณเป็นคนผิดนะ คุณส่งมาคุณไม่ได้ระบุ ว่าภายในวันไหนหรือหมดอายุเมื่อไหร่ด้วยนะคุณไม่ได้แจ้งด้วยนะ แล้วผมก็ทำรายการไปไม่ได้259 บาท ยังไม่รวมแวกนะถ้ารวมแวกเป็น277 บาท13 สตางค์ ถ้ารวมแล้ว1 ปีเนี่ยผมเสียไป 3,000 กว่าบาทนะ1 ปีนะเสีย 3,000 กว่าบาท แล้วนี่มัน6 ปีมันแล้วมันเท่าไหร่แล้วที่ผมอยู่กับคุณมาเนี่ย แล้วคุณมาทำอย่างนี้กับผมเนี่ยนะ แล้วนอกจากเรื่องนี้อีกแล้วนะผมไปยื่น ขอเงินคืนในซิมนะ คุณไม่เต็มใจจะทำให้นะ คุณยื้อเวลานะเพราะว่า คุณบอกว่าภายใน24 ชั่วโมงคุณจะส่งเมลมาอันนี้ผมรอมา96 ชั่วโมงแล้วนะ ยังไม่มีใครติดต่อมานะจากช็อปทรูสาขาเซ็นทรัลแอร์พอร์ตเชียงใหม่ แล้วก็ไม่มีการโทรมานะ อันนี้ผมได้ไปลงกระทู้ในพันทิปด้วยนะ แล้วคุณก็เลี่ยงจะตอบ ไอ้เรื่อง ข้อความที่คุณส่งมาเนี่ยโปรโมชั่นเนี่ยเลี่ยงที่จะตอบ นะเลี่ยงที่จะตอบ แล้วก็เสนอยัดเยียดให้ผมใช้บริการรายเดือน เสนอยัดเยียดหลายครั้งนะ
ค่ะต้องขอโทษคุณเอกด้วยนะคะคุณเอกลองพิจารณาเป็นโปรที่
แล้วเนี่ยถ้าผมไปใช้ซิมที่เขาขายรายปีเนี่ยตอนนี้มันอยู่ราคา 1,630 บาท มีโปรโมชั่นลดอีกเหลือ 1,530 บาท นะรวมส่งแล้วนะ เท่ากับว่าผมจะใช้คุณเนี่ย30 เมกเนี่ยผมต้องเสีย 3,000 กว่าบาทแต่ถ้าผมไปซื้อซิม รายปีมาใช้เองเนี่ยแค่ 1,000 กว่าบาทนะถูกไปกว่าต้องครึ่งหนึ่งนะเกินครึ่งอีกเกินครึ่งอีก นะ
ค่ะ
แล้วคุณมาทำอย่างนี้กับผมเนี่ย ลูกค้าเก่า6 ปีเนี่ยคุณมาทำอย่างนี้กับผมได้ยังไงนะ คุณเป็นคนส่งผิดมาเองนะ แล้วคุณก็ให้ผมแคปหน้าจอไปให้ด้วยนะ ว่ามีการส่งจริงหรือเปล่า ผมก็ ส่งไปที่หมายเลข ที่ call center แนะนำนะ 9481 9481 ผมจำขึ้นใจเลยนะส่งไปแล้วก็ส่งไปหลายครั้งเนี่ยกว่าจะได้เนี่ย อะไรอย่าง
ต้องขอไปเติมเอกด้วยนะคะ
คุณลองพิจารณาดูแล้วกันว่า แบบเนี้ยสมควรย้ายไหมมันมีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ที่กว่าจะมาถึงวันนี้มันมีหลายเหตุการณ์มันไม่ใช่มีเหตุการณ์เดียว ทุกครั้งที่มีโปรโมชั่นใหม่นะ สำหรับลูกค้าใหม่ที่แบบโอ้โหเดี๋ยววันนู้นอันนี้ คือลูกค้าเก่า ผมขอสิทธิ์ได้ไหมอะไรเงี้ย ยังไงผมก็จ่ายให้คุณทุกเดือนอยู่แล้วนะบางทีลูกค้าใหม่เข้ามาจ่ายให้คุณต่อรอบบิล6เดือน พอค่ายอื่นมีโปรดีกว่าเขาก็ไปใช่ไหมแต่ผมลูกค้าเก่านะ6ปีไม่เคยย้ายไปไหนเลย เสียให้คุณทุกเดือนเนี่ย ก็ตรงเวลานะ แต่ว่า คุณมาทำอย่างนี้นะ ความจริงแล้วเนี่ย ในกิจการเนี่ยอย่าง 3BB เนี่ย ถ้ามีการ up speed ให้ลูกค้าเนี่ย มันจะ up speed ให้โดยอัตโนมัติหรือใครที่ไม่ได้รับ up speed โดยอัตโนมัติเนี่ย คุณแจ้งเรื่อง เขาก็จะ up ให้คุณโดยที่ คุณก็ยังเสียราคาเดิมหรือเขาจะปรับเป็นราคาโปรโมชั่นใหม่เท่ากับลูกค้าใหม่เลยสำหรับลูกค้าเก่านะ อันเนี้ย 3BB นะ ก่อน ที่เขาจะ AIS จะซื้อไปอะนะมันเป็นอย่างนั้น แต่ว่าในระบบเครือข่ายมือถือเนี่ยไม่มีการปรับ ลูกค้าเก่ามึงจะใช้ดักดานยังไงมันก็อยู่แค่นั้นน่ะคุณจะไปขอโปรใหม่ไม่ได้นอกจากคุณจะไปย้ายค่าย แล้วก็ไปใช้โปรใหม่ มันเป็นอย่างนั้น นะตั้งแต่คุณควบรวมกิจการมาเนี่ยกับ
ค่ะ
DTAC เนี่ย อันนี้ขอพูดถึงนะเพราะมันเกิดขึ้นจริง
ค่ะ
ทุกคนเขาก็เห็นกัน ในกระทู้พันทิปเขาก็พูดกันทุกคนก็พูดกันว่าโปรโมชั่นเนี่ย ลด speed ลงราคาเพิ่มขึ้น นะมันเป็นอย่างนั้นนะ ไอ้ตอนโฆษณาที่คุณโฆษณากรอกหูในเครือข่ายสำนักข่าวของคุณน่ะ นะสำนักข่าวของคุณที่ทรูไป เปิดสำนักข่าวเนี่ยผมจำไม่ได้นะเป็น TNN หรือเปล่านะผมจำไม่ได้นะ ก็มีการโฆษณากรอกหูโดยตลอดว่าการควบรวมของ ทรูกับ DTAC มันจะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะมันจะดีนะ แล้วมันไม่ดีอย่างที่คุณว่า นะมันเหมือนเป็นการหัวระหว่าง กับอีกค่ายหนึ่งเพราะมันเหลือการแข่งขันแค่2ค่ายละ ทีนี้คุณจะจับมือกันขึ้นราคายังไงก็ได้ละ เพราะว่า คุณไปเทียบดูตั้งแต่ปีที่แล้วได้เลยนะมันยังมีโปรโมชั่น30 เมก200 บาทอะไรยังมีนะเดี๋ยวนี้ไม่มีนะโปรโมชั่นแบบนี้มันไม่มีการเกิดขึ้นนะต่อไปมันก็อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ส่งรหัสมาให้ผมแล้วกันนะครับผมจะไปใช้
ขอบ
ซิม รายปีนะเพราะ ยังไงคุณก็ไม่ให้โปรโมชั่นที่ผมต้องการอยู่แล้ว ทั้งๆที่มันไม่ได้เป็นโปรโมชั่นที่มัน เหนือบ่ากว่าแรงนะ ก็มันเป็นโปรโมชั่นที่คุณส่งมาหลอกผมแค่นั้นเอง นะ
ค่ะคุณเอกคะได้อันนี้เข้าใจค่ะขอบคุณมากค่ะที่แจ้งข้อมูลนะคะถ้ายังไงเดี๋ยวยานีรบกวนคุณเอกแบบนี้นะคะเดี๋ยวหลังวางสายยานีไปคุณเอกช่วยกดขอรหัสย้ายเครือข่ายอีกครั้งหนึ่งนะคะท่านคะ
ครับต้องได้นะครับทีเนี้ยต้องได้นะ
นะคะ ได้ได้ค่ะได้เดี๋ยวยานีดูให้จากระบบ
ทุกคนรออยู่นะครับนะผมจะ
ได้ค่ะ
มีการคุณมีการบันทึกเสียงใช่ไหมผมมีการบันทึกวิดีโอไว้ นะว่าเวลาเกิดเหตุการณ์ว่า
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ตรงกับที่คุณพูดนะครับผมก็จะได้มีหลักฐานด้วยเพราะตอนนี้ผมก็อัพเรื่องราว
ค่ะ
ลง YouTube นะเกี่ยวกับการ
ค่ะ
บริการของ True เนี่ยก็ตั้งแต่ ว่ามันเกิดเรื่องอะไรเนี่ยนะ
ค่ะท่าน
เดี๋ยวผม
ได้เดี๋ยวยานีรบกวนอีกครั้งค่ะหลังวางสายยานีไปคุณเอกช่วยกดขอรหัสดอกจัน151ดอกจันตามด้วยเลขบัตรประชาชนแล้วก็สี่เหลี่ยมโทรออกอีกครั้งนะคะ
ครับ ครับครับครับ
ค่ะต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะคุณเอกคะ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะทูสวัสดีค่ะ